สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สามร้อยยี่สิบสาม ค่ะ สามสองสาม ค่ะ คุณแม่ขาตัวนี้เป็นเสื้อลินินเนื้อดีเนื้อพรีเมียมลินินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับแบบที่ใส่ง่ายๆ ใส่สบายๆค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบใหม่ล่าสุดเนาะ แบบเนี้ยพอมองเผินๆค่ะ บอกว่าเออแบบง่ายๆสบายๆ คอกลมแขนสั้นนะคะ แต่วันนี้แบบใหม่แบบใหม่ตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะรุ่น สามร้อยยี่สิบสาม สามสองสาม ค่ะไล่มาจากคอเลยเนาะคอค่ะจะเป็นคอกลมนะคะ ซึ่งคอตัวเนี้ยใครใส่ก็สวย ใครใส่ก็แบบว่ารักเขามาก มันใส่สบายจริงๆค่ะ ตัวนี้ไม่อึดอัดเลย แล้วก็ดูดีด้วยนะคะ คอตัวนี้ดูไม่ตันนะคะ แขนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นนะคะ ซึ่งแขนสั้นตัวนี้มันก็คือไม่ได้สั้นเกินไป หรือว่าแบบเออไม่ได้ยาวเกินไปเนาะจนดูตันตัวนี้คือกำลังดีค่ะ เหนือข้อศอกมานิดเดียวนะคะสำหรับแขนตัวนี้นะคะ เป็นคอกลมแขนสั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะพิเศษแบบใหม่ตรงไหน ตัวนี้เห็นแล้วใช่ไหมนะคะ ตัวนี้ตรงชายเสื้อค่ะซ้ายและขวาเขาจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้มันจะมีความเก๋ มีความชิค มีความเท่ ตามสไตล์ลินินแบบเก๋ๆเนาะนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือค่ะ เขาจะมีชายเสื้อที่ยาวกว่า ด้านฝั่งขวามือค่ะ เขาจะมีชายเสื้อที่สั้นกว่านะคะ คือส่วนต่างอะตรงนี้ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยยาวที่สุดประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นิ้วค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ด้านขวามือประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นิ้วค่ะ ต่างกันประมาณนิ้วหนึ่งนะคะสำหรับไซส์เสื้อรุ่นนี้ค่ะ สามร้อยยี่สิบสาม นะคะ ไซส์เสื้ออกเสื้อค่ะอยู่ที่ สี่สิบสอง นิ้วค่ะ วัดตรงนี้นะคะ คุณแม่คะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาค่ะ ช่วงนี้ได้ สี่สิบสอง นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน สี่สิบ นะคะ ใส่ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันจะมีรอยต่อ ตรงกลางนะคะ ก็คือเราทำให้ชายเสื้อไม่เท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้กับชิ้นนี้มันเป็นคนละชิ้นกันนะคะ ก็เลยมีรอยต่อตรงนี้ มันเป็นแบบความเก๋ความชิคของรุ่นนี้เลยนะคะ ทางด้านฝั่งซ้ายมือค่ะ ฝั่งที่มีความยาวมากกว่าตัวนี้เราจะมีกระเป๋าให้ ซึ่งกระเป๋าของลินินของเสื้อที่ที่ร้านลูกไม้พาค่ะ จะเป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงค่ะ ลึก มีความลึก มีความกว้าง คือคุณแม่ใส่ของได้จริงนะคะ ตัวนี้คือแบบเน้นอเนกประสงค์ เน้นให้ใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนด้านขวามือที่เขามีความสั้นกว่า ตรงนี้เราจะมีลายปักเป็นลายต้นหญ้า แล้วก็มีลายดอกไม้ให้นะคะ ลายตัวนี้น่ารักมาก คุณแม่มันจะไม่ได้แบบลายชัด ลายใหญ่แบบลายเห็นมาแต่ไกล แต่ตัวนี้คือใครชอบความแบบน้อยๆ และคือกำลังดี กำลังดูดีค่ะ ก็ตัวนี้เลย และตัวนี้นี่นะส้มให้ดูลายปักก่อนนะ รุ่นนี้มีหกสีด้วยกัน สีเยอะมากนะคะ สีสวยทุกสี มีสีใหม่ด้วย เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ สีใหม่ก็คือสีเหลืองเลย สีที่น้ำส้มใส่มาเปิดคลิปค่ะ ตัวนี้เป็นสีเหลือง เป็นเหลืองอะเป็นเหลืองเลยนะ เป็นเหลืองแบบคล้ายๆเหลืองดอกทานตะวันอะไรประมาณนั้น คุณแม่ไม่ใช่เหลืองไพไม่ใช่เหลืองอมเขียวเลยนะคะ เป็นเหลือง เหลืองตัวนี้ใส่แล้วผิวสวยด้วย ใส่แล้วขับผิวด้วยค่ะ นี่สีเหลืองนะคะ ทีนี้มาดูสีทั้งหมดหกสีกันค่ะคุณแม่สีที่สองค่ะพลาดไม่ได้ช่วงนี้ขายดีนะคะสีเบจหรือสีลินินธรรมชาติค่ะสีต่อมาเป็นสีเขียวค่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นเขียวน้ำทะเลนะคะแล้วก็สีบานเย็นค่ะ สีบานเย็นค่ะ สีชมพูค่ะชมพูหวานเนาะแล้วพอแบบว่าตัดกับลายลายปักลายปักอันนี้นะคะลายปักเป็นลายทุ่งดอกไม้นะคะจะมีแบบว่าต้นหญ้าแม้กระทั่งสีเขียวค่ะในลายปักอะยังเล่นเล่นสีเลยมีเขียวเข้มเขียวอ่อนเห็นไหมคะแล้วก็เป็นลายมีผีเสื้อด้วยนะคะแล้วก็มีลายต้นดอกไม้อะไรประมาณนี้ลายน่ารักมากนะคะแล้วก็สีอีกสีหนึ่งนะคะก็สีสุดท้ายจะเป็นสีส้มค่ะสีนี้ช่วงนี้ขายดีมากสีเขาตัวนี้เป็นสีส้มนะไม่ใช่อิฐนะคะตัวนี้เป็นสีส้ม แล้วคือลายปักมันทำให้ลายปักเด่นมากตัวนี้นะคะ นี่ มีหกสีตามนี้นะคะราคารุ่นนี้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบบาทค่ะโอนชำระน้ำส้มจัดส่งให้ฟรีค่ะถ้าเก็บปลายทางบวกห้าสิบบาทตัวที่สองตัวต่อๆไปบวกสิบบาทนะคะมีทั้งหมดหกสีตามนี้ค่ะสีนี้สีใหม่ค่ะสีเหลือง นี่ ตัวนี้เป็นรหัสสามสองสามสีเบจหรือสีลินินธรรมชาตินะคะเดี๋ยวนะส้มยืนให้ดูค่ะว่าชอบสีนี้ไหมนะคะตัวนี้ชายเสื้อแบบใหม่เป็นชายเสื้อซ้ายขวาไม่เท่ากันเก๋ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะเราก็จะมีการผ่าตรงช่วงบริเวณสะโพกให้ด้วยนะคะนี่ค่ะสีเบจนะคะกับลายปักทุ่งดอกไม้สวยมากนะคะดูแบบหวานๆดูสบายตาดูละมุนตาค่ะสีเบจค่ะคุณแม่ สามร้อยยี่สิบสามสีเขียวทะเลค่ะตัวนี้ก็เป็นสีที่ขายดีตลอดกาลนะคะสำหรับเขียวทะเลค่ะ เป็นสีที่แบบว่าใครใส่ก็ดีนะมันเป็นสีสีโทนเย็นนะคะสีโทนเย็นใส่แล้วละมุนตาสบายตาค่ะเขียวทะเลนะคะลายปักทุ่งดอกไม้ค่ะ มันก็จะสีมันจะดูไม่โดดมากจากลายลายปักเนาะสีมันก็จะแบบเออกลืนกลืนละมุนละมุนสบายตาโทนเย็นๆนะคะเขียวทะเลค่ะ เก๋มากอะตัวนี้ข้างล่าง รหัสสามร้อยยี่สิบสามสีบานเย็นค่ะ สวยมากตัวนี้สีดูสดใสถ้าใครชอบสีสดใสความแจ่มความเฮงความชัดแนะนำบานเย็นค่ะคุณแม่แล้วก็พอมันเป็นบานเย็นเนาะกับลายปักลายทุ่งดอกไม้มันก็ดูเข้ากันนะคะ นี่นะคะดูเก๋ๆดูมีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับสีบานเย็นค่ะสดใสเวอร์เลยนะคะสีนี้ค่ะสามสองสามสีบานเย็นค่ะ รหัสสามร้อยยี่สิบสามค่ะตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะหวานมากนะคะติดมาให้ทุกครั้งทุกรุ่นทุกแบบจริงๆกับสีชมพู มันเข้ากันมากกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะ สีชมพูค่ะ แล้วก็เป็นพอเป็นเป็นชมพูแล้วก็ลายปักทุ่งดอกไม้คุณแม่ไม่ต้องพูดเลยหวานละมุนมากใดๆนะคะ ชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะ ของจริงก็สีมันไม่ไม่เป็นชมพูกลางๆที่เป็นชมพูจริงๆ มันไม่ได้ออกม่วงหรือว่าออกส้มนะ มันเป็นชมพูค่ะ มันเป็นชมพูที่เป็นชมพูค่ะคุณแม่ตัวนี้นะคะละมุนมากนะคะ สามร้อยยี่สิบสาม สีชมพูค่ะ รหัส สามร้อยยี่สิบสาม นะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มค่ะ ไม่ใช่แดงนะคะ คุณแม่ตัวนี้ไม่ใช่แดง แล้วก็ไม่ใช่สีอิฐ ตัวนี้เป็นสีส้มนะคะ ของจริงก็ประมาณนี้ ของจริงอ่ะสีมันไม่ได้แจ๊ดสว่างมากนะคะ มันดูส้มแบบกำลังสวยกำลังดีนะคะ ตัวนี้สีส้มค่ะ พอสีเข้มเนี่ยลายปักก็จะชัดนิดนึงนะคะ ลายปักคือลายเดียวกันทั้งหมด แล้วก็สีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าอ่ะพอมันเป็นพื้นเข้มปุ๊บลายก็จะชัดประมาณนี้ แล้วก็คือตัวนี้ความจริงก็คือสีส้มมาเหมาะมาก เพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะแบบเก๋แบบเปรี้ยวแบบชิคนิดนึงเนาะ ใส่สีสดๆก็โอเคอยู่ค่ะ รหัส สามร้อยยี่สิบสาม สีส้มค่ะ ไซส์ทวนให้นะคะ ตัวนี้ไซส์เสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ อกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เออ ซ้ายขวายาวไม่เท่ากันนะคะ ความยาวที่สุดนะคะ อยู่เอ่อ ยี่สิบสี่จุดห้า ตัวนี้ ยี่สิบสามจุดห้า ประมาณนั้นนะคะ คุณแม่ห่างกันประมาณนิ้วหนึ่ง มันไม่ได้ห่างกันมากเนาะ ห่างกำลังพอเก๋อะ กำลังพอมีอะไร ไม่ได้แบบเรียบๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด หก สี น้ำส้มใส่ให้ดูครบแล้วนะคะ คุณแม่ย้อนคลิปดูค่ะ หรือว่าเราดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้นะคะ ราคาค่ะรุ่นนี้อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ โอนชำระน้ำส้มจะส่งให้ฟรีนะคะ ถ้าเก็บปลายทางตัวแรก ห้าสิบ บาท ตัวต่อไป สิบ บาทค่ะ ช่องทางการหาซื้ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want. Baby, I can take it on my heart. Oh, yeah.